ซันซิลนาโนคอมเพล็กซ์
นี่เป็นสาวประเภทสองหรือเปล่า
ไม่ได้เป็นครับเป็น
ไม่ได้เป็นนะ
คือถ้าอยู่ที่บ้านจะเป็นผู้ชายถ้าอยู่แบบเวลาแสดงจะเป็นกระเทยค่ะ
เออผมอยากรู้มากเลยพี่จะโชว์อะไรเนี่ยผมอยากรู้ talent พี่มาก
เพราะฉะนั้นยกเวทีให้พี่เขาเลยไปครับ
ไปเลยพี่มุสตาฟาไป
ขอบคุณค่ะ
ไปเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับแล้วก็คณะกรรมการที่น่าเคารพหลักยิงนะครับผมมีนามว่านายมุตตาฟ้าราสันครับมาจากจังหวัดสงขลาอำเภอสะเดาครับ ชื่อในการแสดงชื่อน้องลูลูครับ
ลูลูจะมาโชว์อะไรครับวันนี้
วันนี้โชว์หนูไม่ได้ตั้งใจดำค่ะ พอดีหารองเท้าใส่ไม่ได้เลยใส่บูทตัดยางนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ
หนูไม่ได้ตั้งใจดำหนูไม่ได้ตั้งใจดำ
น้องลูลูครับ
ค่ะ
น้อง น้องลูลูตั้งตั้งใจจะให้พวกเรา คิดยังไงเนี่ย
พอดีหนู เต้นแบบแดนเซอร์ไม่ค่อยเป็นนะคะ ไอ คิว ต่ำ ตกปหนึ่งปีปสองปีอะค่ะ
อ่า
เลยไม่เก่งอักขระร้องเพลงก็ไม่ขึ้นเวทีลูกทุ่งตกรอบทุกเวทีค่ะ
คือคือไม่รู้จะไม่รู้จะดู ดูเอาอะไรนะครับ
ปกติเป็น เป็นผู้ชายใช่ไหมคะ
เป็นผู้ชายค่ะเวลามีงานจะขึ้นโชว์แบบตลกแบบนี้ค่ะ เต้นในสไตล์เราอะค่ะคือท่าของเราจะไม่เป็นของใครก็คือเราจะเต้นแบบรวมมิตรตลอดถือว่าบางทีอาจเวทีพังบ้างก็ต้องยอมอะค่ะ
เต้นจนเวทีพังเลยเหรอคะ
เวทีพังมาหลายงานแล้วค่ะ
แสดงว่านี้ยังมาไม่เต็มใช่ไหมจ๊ะ
เวทีอลังการเกินนะครับ
เลยเลยไม่ค่อย
เวทีเลยไม่พัง แล้วก็หนูขอผิดอีกอย่างหนึ่งคือหนูว่าไม่สามารถที่จะเจาะหูแล้วก็ไว้นุ่มได้ เพราะอันนี้อันนี้ขนาดขนาดตุ้มหูที่หนูใส่หนูยังใส่หนังยางเลยค่ะ
เวลานี้คงไม่มีใครจ้างคุณแล้วสิใช่ไหม
ไม่มีใครจ้างก็หน้าด้านไปขอเขาเต้นนะคะ
โอ้ คราวหน้าคุณมานะคราวหน้าคุณมาไม่ต้องเต้นหรอก มาพูด
ผมก็อยากพูดแล้วค่ะแต่ว่าอักขระไม่ตรงค่ะ ผมพูดไม่ค่อยชัดเพราะรี
จริงๆตัวเองมีดีเยอะเนี่ยไปหาจุดดีของตัวเองมาเถอะมีอะไรแจ่มๆเยอะ
หาไม่พบแล้วค่ะ
ไม่รู้ล่ะเบนไม่รู้เบนไม่รู้คนอื่นคิดยังไงนะแต่เบนชอบคุณมากคุณกล้ามากขอให้มาเต้นเวทีเราจนเวทีพังไม่ให้คุณผ่านค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ผมขออนุญาตพลิกคำตัดสินครับผมให้คุณผ่านครับ
ขอบคุณค่ะ
ผ่านครับ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย